สร้างเงินล้านนะภายในสิ้นปีนี้เนี่ยได้ยังไงวางแผนงานให้ง่ายๆเลย30นาทีนะจบเข้าใจทุกอย่างหรือใครก็ตามแต่นะคะที่กำลังจะเริ่มต้นกับ tsw นะแล้วเฮ้ยฉันอยากเริ่มต้นได้เร็วๆอยากเริ่มต้นได้เร็วๆทำยังไงดีนะฟังไลฟ์นี้จบปุ๊บนะคะเริ่มได้เลยนะแล้วเดี๋ยวอีกคลิปที่เหลือเนี่ยในกลุ่มนะคะก็ค่อยไปตามเก็บทีหลังเพื่อเจาะลึกฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะเป็นความรู้ประดับ เราได้โอเคไหมแต่เมื่อคุณฟังไลฟ์นี้จบปุ๊บเนี่ยนะคุณจะสามารถเริ่มต้นเข้าใจและเริ่มต้นทำงานได้เลยง่ายๆสบายๆโอเคไหมคะง่ายๆนะทุกคนเพอวางแผนงานให้เลยนะจริงๆระบบของเราเนี่ยมันทำได้หลากหลายรูปแบบมากทำงานได้หลากหลายมากแต่เดี๋ยวเพอจะพูดให้คุณเนี่ยทำงานง่ายๆแบบนี้เลยนะวันนี้นะคะเราจะทำงานกันแค่นะทุกคนนะ3ขั้นตอน โอเคไหม3ขั้นตอนก็คือ1เดี๋ยวนะคุณเพอขอเขียนตรงนี้ สักครู่สักครู่สักครู่ทุกคน เปลี่ยนปากกานิดนึง1นะ เดี๋ยวนะข้างบน ขอขยับลงมานิดนึงมองไม่เห็น โอเคข้อ1ทุกคนข้อ1สิ่งที่เราจะทำกันก่อนเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยคือการแนะนำเซตนะเซตโปรโมชั่นทุกคน แนะนำเซตโปรโมชั่นเพื่อสร้างรายได้หลักแสน สร้างเงินแสนทุกคนโอเคไหมเพื่อสร้างเงินแสน2อันนี้1สิ่งที่เราทำนะ2ก็คือ ไปทริปทุกคนไปทริปท่องเที่ยวกับบริษัท โอเคไหมคะ3 สร้างทีม สร้างเงินล้าน โอเคไหมสิ่งที่เราจะต้องทำนะสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยโอ้ลายมือคุณเพร์ลสวยมากทุกคนพยายามอ่านนะฟังเอาทุกคน1 3ขั้นตอนค่ะแค่นี้เลยเราแนะนำเซตโปรโมชั่นเพื่อสร้างเงินแสน2แนะนำไปเรื่อยๆเนี่ยแนะนำยังไงก็ได้นะในเดือนนี้นะผ่านทริปโอเคไหมแล้วไปเที่ยวทริปด้วยกัน3ก็คือสร้างทีมสร้างเงินล้านซึ่ง step 3เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะขีดทิ้งไปเลยก็ได้เพราะว่าคุณทำจบตั้งแต่ขั้นตอนที่1แล้ว โอเคไหมจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของเรานะในการทำงานนะถ้าเกิดให้เพอสรุปสั้นๆง่ายๆเลยว่าทำยังไงให้ได้หลักแสนทำยังไงให้ได้หลักล้าน ทำแค่2ขั้นตอนทุกคน1แนะนำเซตโปรโมชั่นสร้างเงินแสนกับ2ไปเที่ยวดีกว่าโอเคไหมไปเที่ยวไปทริปกันยิ่งเที่ยวเงินยิ่งเข้าทุกคนทำแค่2ขั้นตอนเพอตัดขั้นตอนที่3ทิ้งเลยทำแค่2ขั้นตอนปุ๊บคุณสามารถสร้างเงินล้านภายในสิ้นปีนี้ได้เลยทำยังไงเดี๋ยวคุณเพอเล่าให้ฟังโอเคไหมคะอ่ะตอนแรกรู้คอนเซ็ปต์กันนะทำ2อย่างโอเคไหมคะทีนี้เซตโปรโมชั่นเนี่ยเซตโปรโมชั่นคือเซตไหนสิ่งที่เราต้องแนะนำเนี่ยเซตโปรโมชั่นคือเซตไหนเดี๋ยวคุณเพอจะเปิดให้ดูตอนนี้เนี่ยคุณเพอจัดเป็นเซตโปรโมชั่นเนี่ยเป็นเซตเอาไว้ให้เราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจัดเป็นเซตโปรโมชั่นเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วซึ่งนี่เลยนี่นะคะคุณเพอจะเปิดรูปให้ดูเดี๋ยวคุณเพอจะส่งลิงก์นะคะส่งลิงก์ตัวสื่อต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ในกลุ่มนะคะห้องปั้นให้ปังโอเคไหมใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปั้นให้ปังนะคะสามารถติดต่อแอดมินที่ Line ID @tswintergrowth นะคะเพื่อพาเข้าห้องได้โอเคไหมเดี๋ยวคุณเพอจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้นะคะลิงก์ของสื่อเซตโปรโมชั่นโอเคไหมดูง่ายแบบนี้ทุกคน เซตโปรโมชั่นของเราเนี่ยเวลาแนะนำเซตโปรโมชั่นนะคะเราจะมีอยู่กันแค่3หมวดโอเคไหมหมวดแรกให้เขาซื้อเซตไหนให้ลูกค้าของเราเนี่ยหรือคนที่ต้องการสร้างรายได้เนี่ยซื้อเซตไหนก็ได้โอเคไหมเดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟังว่าสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้เนี่ยหรือสิทธิประโยชน์ที่คนที่ซื้อเซตนี้เนี่ยจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเธอจะไปคุยให้คุณฟังก่อนว่าไอเซตโปรโมชั่นเนี่ยที่เราจะแนะนำเนี่ยเพื่อให้ได้เงินล้านภายในสิ้นปีนี้เนี่ยแบบง่ายๆสบายๆเนี่ยโดยที่บางทีเนี่ยคุณอาจจะมีนะคนที่ซื้อเซตนี้กับคุณเนี่ยเพียงแค่10คนด้วยซ้ำแต่คุณเชื่อไหมว่าคุณมีคนที่ซื้อเซตนี้บางทีเนี่ยคุณมีคนที่ซื้อเซตนี้เพียงแค่10คนเนี่ยแต่สิ้นปีนี้เนี่ยคุณสามารถจบที่การสร้างเงินล้านได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทุกคนฟังดีๆนะเราจะมีทั้งหมดเนี่ยนะเซตที่มาจัดเซตเอาไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเพอจะมีเข้ามาเพิ่มให้เรื่อยๆด้วยนะคะแต่ว่าแล้วแต่เลยว่าเราอยากจะขายเซตไหนโอเคไหมมีให้เลือกนี่ก็คือ1นะเป็นเซตของสินค้า tsw Brand นะหรือสินค้าของ tsw นั่นเอง นี่นะคุณเพอจะมีเซตเตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยเห็นไหมคะนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะอย่างเช่นเซตนี้นะเซต Strong SM1 นี่นะคะทุกเซตเนี่ยเราจะทำราคากันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ไม่เกินนี้โอเคไหมทุกเซตจะอยู่ที่ 3,500 ถึง 4,000 ไม่เกินนี้เห็นไหมลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้จากราคาเต็มเนี่ย 6,050 บาทนะแต่ลูกค้าสามารถซื้อได้ที่ 3,885 บาทเท่านั้นเองอันนี้คือเซตของสินค้า tsw โอเคไหมคะซึ่งสินค้า tsw เนี่ยมีหลากหลายสินค้ามากโอเคไหมมีหลากหลายสินค้ามากเดี๋ยวคุณเปิดให้ดูนี่นะอันนี้ก็คืออย่างเช่นเซตนี้เนี่ยเซตนี้ Strong SM Strong SM เป็นเซตที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลหุ่นปังนะดูแลเขาเรียกว่าสุขภาพแล้วก็หุ่นปังนะให้เราเนี่ยมีรูปร่างสัดส่วนที่ดีขึ้นโอเคไหมชุดนี้จะเป็นชุด Strong SM จะมีชุด1มีชุด2แล้วแต่อันนี้เป็นโปรตีนล้วนเห็นไหมคะ4กล่องเนี่ยมีแถมซีพัทด้วยนะ นี่นะก็จะมีชุดอื่นๆนะคะชุดเป็นชุดหุ่นนะชุดสกินแคร์ก็มีทุกคน อย่างเช่นชุดนี้เป็นต้นเปิดให้ดูก่อนชุดนี้ดูชุดดูแลฝ้ากระดำแดดดำด้าน ชุดดูแลฝ้ากระดำแดดดำด้านก็คือชุดที่เอาง่ายๆคือจัดไว้เพื่อสำหรับใครที่ต้องการที่จะขจัดฝ้ากระของคุณเนี่ยออกไปจากหน้าของคุณนะซื้อชุดนี้นะคะดูแลฝ้ากระดำแดดดำด้านรับรองนะคะว่าฝ้ากระจางลงนะคะดีขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไหมอ่ะมีชุดอะไรอีกนี่ชุดนี้ดูแลฝ้ากระดำแดดดำด้าน2อ่ะมีชุดอะไรอีก มีอ่ะดูแลฝ้ากระดำแดดดำด้าน3มีชุด นี่ริ้วรอยจ๋าพี่ลาก่อนอันนี้คือเป็นชุดประมาณว่าโอเคใครที่ต้องการดูแลเรื่องริ้วรอยนะเซตนี้นะจัดไปปุ๊บนะริ้วรอยดีขึ้นอย่างแน่นอนตื้นขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไหมอ่ะเซตนี้นะสายมูก็มีเซตนี้นะชื่อปีนี้ปีของเรานะคะสายมูสายเฮงต้องเข้าสายมูสายเฮงต้องมานะปีนี้ปีของเราอย่างแน่นอนนะคะเป็นเซตนี้เลยโอเคไหมอ่ะนี่ปีนี้ปีของเรา2อ่ะจริงๆมีเซตอีกนะทุกคนนะแต่ว่า แอดมินยังทำรูปลงให้ไม่ครบนะเดี๋ยวจะทยอยให้ในลิงก์นี้แหละโอเคไหมทุกคนก็จะมีเซตปีนี้ปีของเรา3นะคะอันนี้คือชุดสินค้าที่เป็น tsw โอเคไหมส่วนบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ถนัดสินค้านะฉันไม่ถนัดสินค้าที่เป็นสินค้าของ tsw นะคุณจะขายเป็นเซตนี้ก็ได้ให้ดูอันนี้คือเซตที่เป็นเซตระบบ Smart Gold ของเรานะคะหรือว่าเซตระบบทองของเรานั่นเองโอเคไหมยกตัวอย่างเช่นเซตนี้ทุกคนนี่เซตนี้เซตจี้ทอง 99.99 บวกสร้อยทอง 75% อ่ะคือเอาง่ายๆคือลูกค้าเนี่ยจ่ายแค่ 3,535 บาทนะ ได้ทั้งเซตนี้เลยโอเคไหมเดี๋ยวเพื่อจะบอกสิทธิประโยชน์ของลูกค้าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าประโยชน์ของลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรนะได้อะไรจากการซื้อเซตเหล่านี้บ้างแน่นอนค่ะไม่ได้มีแค่สินค้าอย่างเดียวสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยนะ ไม่ได้มีแค่ได้แค่สินค้าอย่างเดียวแต่สิ่งที่เขาได้มันจะเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากกว่า50ล้านบาทอีกนะโดยการที่ซื้อสินค้าเพียงแค่เซตเดียวเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีเซตอะไรบ้างดูเซตนี้อ่ะได้อะไรบ้าง 3,535 บาทนะได้นี่เลยจี้หัวใจนี่จี้หัวใจจี้ใบแปะก๊วยจี้นี่จี้ทองคำนะผีเสื้อทองคำนะคะจี้นี่เลยจี้ทองลายดอกเดซี่จี้ทองลายดอกกุหลาบนะคะแล้วก็เป็นจี้รูปเขาเรียกว่าวงกลมลายจีนนะคะตัวนี้นะ ได้ทั้ง5ได้ทั้ง6ชิ้นนี้เลยแล้วก็บวกกับนะสร้อยทอง75นะ 0.3 กรัมอีก1เส้นนะรายละเอียดได้ที่ตรงตัวหนังสือตรงนี้นะเซตหนึ่งเนี่ย 3,535 บาทนะคะจะซื้อเป็นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทองเนี่ยซื้อเซตนี้ก็ได้หรือว่าบางคนโอเคอะชอบนี่นะคะก็คือเป็นเซตนี้ก็ได้นี่ มีช้างลงยามีปลาทองนะมีปีเสียนะบนใบโพนะแล้วก็มีตัวแท่งทองนะร่ำรวยร่ำรวยนะเป็นทอง 99.99 นะจ๊ะกับสร้อยทอง 75 นะชุดนี้ก็ได้หรือจะเป็นชุดนี้ก็ได้ทุกคน เป็นน้องปีเสียนะเป็นแท่งทองนะเป็นน้ำเต้านะคะแล้วเป็นรูปยิ้มรับทรัพย์นั่นเองสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบทองสามารถซื้อเซตนี้ได้เช่นเดียวกันโอเคไหมหรือจะเป็นเซตนี้ก็ได้ทุกคน นี่ค่ะอันนี้คือเซตเขาเรียกว่าเป็นเซตของรับผลิตโอเคไหมคะเซตของรับผลิตนี่ก็จะมีเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัว test ทดลองนะคะสำหรับที่จะเหมือนกับสมมติว่าใครที่สนใจตัวรับผลิตเนี่ยก็สามารถสั่งได้ชุดสิวจ๋าพี่ลากรอ่ะอันนี้เนี่ยพอดีว่าแอดมินเขายังใส่รูปให้ไม่ครบนะเดี๋ยวเพิ่มอัปเดตรูปให้คือ 3,550 บาทเนี่ยไม่ใช่ได้แค่2ขวดนะทุกคนนะเดี๋ยวเขาจะเพิ่มรูปให้นะก็คือคุณจะได้ Treatment Essence 50 ml เนี่ย5ชิ้นแล้วก็ Anti Acne Serum เนี่ย4ชิ้นโอเคไหมคะเดี๋ยวใส่รูปให้เต็มให้นะอันนี้คือใครก็ตามที่เป็นสิวเนี่ยสามารถซื้อชุดนี้ได้เลยอ่ะชุดนี้ชุดลาขาดริ้วรอยพร้อมยกกระชับนะคะก็ซื้อเป็นชุดนี้โอเคไหม3,610 บาทเป็นตัว test นะชุด bye bye ฝ้ากระดำแดดดำด้านนี่ค่ะชุดนี้เลยอ่ะหรือว่าชุดนี้ชุดลาก่อนเซลลูไลท์และรอยแตกนะคะก็นี่เป็นชุดนี้เลยทุกคนนะจ๊ะอ่ะก็จะมีชุดตัวของ4รูปเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ4เดี๋ยวนะ5รูปเมื่อกี้เนี่ยชุดนี้นะคะชุดเส้นผมจ๋าฉันรักเธอนี่อ่ะก็จะมีเขาเรียกว่าเราจะมีเซตเนี่ยหลายๆเซตนะคะที่เราสามารถที่จะแนะนำให้กับลูกค้าได้นะเดี๋ยวคุณจะเล่าให้ฟังก่อนว่าลูกค้าซื้อเนี่ยนะลูกค้าซื้อเนี่ยไม่ว่าจะซื้อเซตต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะเขาจะได้รับอะไรและเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพิ่มว่าแล้วคุณจะได้รับอะไรเมื่อลูกค้าสั่งซื้อแล้วไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้คุณแนะนำให้คนมาซื้อเซตนี้แค่10คนเนี่ยแล้วสิ้นปีนี้เนี่ยคุณสามารถมีหลักล้านได้เนี่ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอเคไหมทุกคนใจเย็นๆนะใจเย็นๆ โอเคอย่างเช่นเซตนี้นะก็มีเซตนี้อีกอันนี้คือเป็นตัวเขาเรียกตัวรับผลิตพรีเมียมเป็นสูตรพรีเมียมนะคะส่วนตัวสูตรที่เป็นสูตรพื้นฐานนะสูตรพื้นฐานนะก็จะมีเช่นกันนะเซตแก้ปัญหาสิวแก้ปัญหาฝ้ากระแก้ปัญหาริ้วรอยยกกระชับผิวหน้าสะอาดลดปัญหาผิวเสีย สะสมผิวเสียสะสมผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะแก้ปัญหาผิวแห้งตัวช่วยแต่งหน้าสวยบำรุงให้กระจ่างใส แบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเราสามารถหยิบชุดต่างๆเหล่านี้ไปขายได้เลยหลักๆเนี่ยคือมี3หมวดด้วยกันหมวดแรกเนี่ยเป็นสินค้า tsw Brand หมวดที่2เนี่ยก็คือเป็นสินค้ารับผลิตส่วนหมวดที่3เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นทองนะเป็นชุดทองนั่นเองโอเคไหมทีนี้เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเวลาคุณไปขายลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยเขาจะได้รับอะไรอย่างแรกก่อนเลยทุกคนเวลาที่ลูกค้าของเราซื้อของไปเนี่ยนะบางทีเนี่ยเรามีลูกค้าใช่ไหมเขาซื้ออยากซื้อชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้นอะไรเงี้ยเราแนะนำให้เขาซื้อเซ็ตไปเลยเพราะเวลาเขาซื้อเซ็ตเนี่ยเขาได้สิทธิประโยชน์มากกว่ายังไง วันนี้นะคะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยซื้อเขาเรียกว่าซื้อเป็นตัวเซ็ตไปเนี่ยนะซื้อเป็นตัวเซ็ตไปเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะเขาจะไม่ได้รับเพียงแค่ตัวสินค้าอย่างเดียวแต่เขาจะได้ธุรกิจด้วยทุกคนวันนี้ให้มองภาพง่ายๆเลย tsw เนี่ยคืออะไร วันนี้เนี่ยอ่ะเพิ่พูดถึงแค่3ธุรกิจพอนะวันนี้ tsw เนี่ยให้มองภาพง่ายๆนะคะเป็นวงกลม3วงแบบนี้ โอเคไหมวงแรกเนี่ย tsw เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะมีธุรกิจร้านทองนะธุรกิจร้านทองชื่อห้างเพชรทองเยาวราชมงคลเนรมิตโอเคไหมคะห้างเพชรทองนะเยาวราชมงคลเนรมิตเปิดอยู่ที่แพร่กษา14ทุกคนซึ่งห้างเพชรทองของเราเนี่ยเราทำเป็นระบบออมทองออนไลน์ไว้ด้วยให้ลูกค้าที่นะมีเงินไม่พอที่จะซื้อเป็นทองบาทเนี่ยนะสามารถที่จะเข้ามาซื้อทองเนี่ยออมทองสะสมนะขั้นต่ำเนี่ย100 บาทได้ออมครบปุ๊บแล้วค่อยเบิกทองออกแบบนี้ได้นะคะระบบออมทองออนไลน์ของเราเนี่ยชื่อระบบ Smart Go ทุกคนโอเคไหมชื่อระบบ Smart Go นะคะอันนี้คือธุรกิจ ร้านทองนะหรือว่าธุรกิจห้างทองนั่นเอง โอเคไหมคะธุรกิจที่2ที่ tsw มีเนี่ยก็คือธุรกิจนะคะ Health World International หรือว่าธุรกิจโรงงานรับผลิตสกินแคร์อาหารเสริมเครื่องสำอางได้ทั้ง Made in Thailand และ Made in Korea Made in Thailand เนี่ยเรามีโรงงานเป็นของตัวเราเองแต่ Made in Korea เนี่ยเรามี partner เนี่ยที่โรงงานที่เกาหลีเนี่ย30 กว่าโรงงานแต่ละโรงงานเก่งไม่เหมือนกันบางโรงงานเก่งเรื่องการทำมาร์กหน้าบางโรงงานเก่งเรื่องการทำลิปนะบางโรงงานเก่งเรื่องการทำแป้งแต่ละโรงงานเนี่ยเก่งไม่เหมือนกันเราสามารถแนะนำลูกค้าได้ลูกค้าที่อยากผลิต Made in Korea ก็สามารถสั่งผลิตกับเราได้โอเคไหมเรามีธุรกิจที่2นะคะก็คือธุรกิจรับผลิตสกินแคร์อาหารเสริมเครื่องสำอางนั่นเองนะคะก็คือชื่อ partner ดีๆนะคะอันนี้คือธุรกิจรับผลิตโอเคไหมกับธุรกิจที่3เนี่ยก็คือ tsw Brand นะก็คือแบรนด์สินค้าของ tsw นั่นเองนะก็คือขายปลีกขายส่ง สินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดโอเคไหมคะทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเวลาลูกค้าซื้อเซตต่างๆเมื่อกี้ที่เพอแนะนำไปเนี่ยนะเขาซื้อเซตเนี่ยไม่ว่าเขาจะซื้อเป็นเซตทองนะทองชุด 3,500 เมื่อกี้นะที่ได้จี้ทั้งหมด5อันแล้วก็ได้สร้อย1เส้นนะคะอันนั้นเนี่ยเขาซื้อไปเนี่ย 3,500 บาทเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับเพิ่มเนี่ยเขาจะไม่ได้แค่สินค้าไปอย่างเดียวเขาซื้อสินค้าไปแค่เซตเดียวซื้อแค่ครั้งเดียวเขาได้สิทธิประโยชน์ในการเป็น partner กับทั้ง3ธุรกิจนี้ ตลอดชีพของเขาโอเคไหมคะเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดู นี่นะคะ คนที่ซื้อเนี่ยเซ็ตนะ 3,500 ไปนะคะ จะได้เป็นหุ้นส่วนนะหรือว่าเป็น partner เนี่ยนะกับทั้ง 3 ธุรกิจนี้ทันที คือห้างทองของเรา รับผลิตนะ partner ดีๆนะคะกับขายปลีกขายส่ง tsw Brand นั่นเองเนาะทีนี้คำถามคือเฮ้ยมาเป็น partner ปุ๊บเนี่ยเราได้สิทธิประโยชน์ยังไง สมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณได้เป็น partner กับ 3 ธุรกิจนี้เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมคะสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยคือในระบบทองของเราเนี่ยนะระบบทองของเราเนี่ยสมมติคุณออมทองคุณมีการซื้อทองมีการออมทองเกิดขึ้นปุ๊บแล้วปรากฏว่าคุณโพสต์หน้า Facebook ว่าอุ้ยวันนี้ออมทองได้เพิ่มเท่านี้แล้วนะปรากฏว่ามีคนเห็นหน้าเฟซของคุณสนใจอยากจะออมทองบ้างนะอยากจะออมทองบ้างนะคุณส่งลิงก์สมัครออมทองให้เขาฟรี อ่ะส่งลิงก์สมัครออมทองให้เขาฟรีปุ๊บเขาสมัครเข้ามาใช้งานระบบตัว Smart Gold เรียบร้อยปุ๊บ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณเป็น partner กับห้างทองเรียบร้อย สิ่งที่เราจะแบ่งให้ก็คือเดี๋ยวนะเพื่อเปลี่ยนสีนิดนึงเพราะว่าสีนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สิ่งที่คุณจะได้รับจากห้างทองก็คือส่วนแบ่งนะไม่ว่าคุณส่งลิงก์ให้ใครก็ตามแต่แล้วเขาสมัครเข้ามาใช้งานระบบออมทองของเราเนี่ยนะเขาสมัครฟรีนะได้เงินออมทองฟรี100 บาทด้วย สิ่งที่คุณจะได้คือ 10% จากค่ากำเนิดทุกคน10% จากค่ากำเนิดและ 5-10% จากยอดขาย จากยอดซื้อของสินค้าน่าสนใจ โอเคไหม 10% เดี๋ยวนะมันขึ้นไปสูงไปหน่อยเคยลบตรงนี้ทิ้งก่อนนิดนึง10% จากค่ากำเนิดหมายความว่าไง สมมติว่ามีลูกค้าเนี่ยเขากดผ่านลิงก์คุณเข้ามาปุ๊บสมัครเข้ามาเรียบร้อยสมัครครั้งเดียวเนี่ยนะสมัครฟรีด้วย ปรากฏว่าเขามีการออมทองเกิดขึ้นเขาซื้อทองเกิดขึ้นเขาซื้อทองไปบาทหนึ่งนะค่ากำเนิดเส้นนั้นเนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาท คุณรับเงินเข้ากระเป๋าทันที100 บาท และทุกชิ้นทุกทองทุกชิ้นที่เขามีการซื้อเกิดขึ้นจากระบบนะ คุณไม่ต้องไปส่งอะไรแนะนำอะไรเขาอีกแล้วเขาไปกดดูทองในระบบเองเขากดออมทองเองเขากดซื้อของเขากดซื้อทองเอง คุณได้รับ 10% จากค่ากำเนิดตลอดชีพ โอเคไหมคะ ลูกค้าเดือนนี้ซื้อทอง1เส้น 1,000 อ่ะคุณได้100อีกเดือนนึงเขาซื้ออีก1เส้น คุณได้เขาซื้อ 1,000 คุณได้อีก100โอเคไหมนี่คือ partner ได้ส่วนแบ่งทุกครั้งที่ลูกค้ามีการซื้อทองเกิดขึ้นในขณะที่คุณเนี่ยอาจจะไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวมาลดีฟไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่เรียบร้อยแล้ว แต่ระบบเนี่ยรับออเดอร์ให้คุณอยู่ระบบเนี่ยเก็บออเดอร์ให้คุณทุกอย่างเลย และแบ่งส่วนแบ่งเข้ากระเป๋าให้คุณทุกครั้งที่ลูกค้ามีการซื้อสินค้าในระบบ Smart Gold เกิดขึ้น ไม่ว่าจะซื้อทอง 96.5 ค่ากำเนิดเนี่ยมาจากอะไรมาจากทอง 96.5 ทุกคน ส่วน 5-10% จากยอดซื้อสินค้าน่าสนใจเนี่ยหมายความว่าเช่นตัวอย่างซื้อสร้อยข้อมือหินปีเสีย ซื้อชุดทอง 99.99 เมื่อกี้ที่เปิดเซ็ตให้ดูเห็นไหมชุดทองที่เป็นที่เมื่อกี้เซ็ตทองที่เปิดให้ดูอันนั้นนะคะสมมติลูกค้าเนี่ยซื้อไปอ่ะ 3,500 ใช่ไหมชุดหนึ่ง 3,500 ใช่ไหมคะคุณได้รับส่วนแบ่งด้วย 10% ก็คือเท่าไหร่ 3,500 ก็คือ 10% ของ 3,500 คือ 350 เข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วโอเคไหมคะนี่คือสินค้าน่าสนใจสินค้าน่าสนใจเนี่ยจะคิดจากยอดซื้อเลยโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็นทอง 96.5 เนี่ยคิดเฉพาะค่ากำเนิดอย่างเดียวโอเคไหมจ๊ะทีนี้นอกจากตัวห้างทองแล้วเนี่ยลูกค้าได้สิทธิประโยชน์อันนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยลูกค้าได้เป็น partner ในส่วนการรับผลิตอีกทุกคนปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเขาซื้อไปแล้วเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ย 3,000 สมมติคุณซื้อไปแล้วนะเซตหนึ่ง 3,500 บาท ไม่รู้แหละซื้ออะไร ซื้อของรับผลิตอ่ะซื้อเซ็ตรับผลิต ซื้อเซ็ตทอง หรือว่าซื้อเซ็ตที่เป็นสินค้าของ tsw Brand ไม่รู้แหละคุณซื้ออะไรนะ ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้คิดจะทำธุรกิจอะไรหรอกนะ คุณไม่ได้คิดจะทำธุรกิจอะไรหรอก แต่ปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งมาบอกว่าเฮ้ยแกรู้จักโรงงานผลิตดีๆไหมพอดีฉันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง สมมุติว่า 3 ปีผ่านไปเรียบร้อย 3 ปีผ่านไปเรียบร้อยคุณซื้อชุดนี้เนี่ยคุณซื้อชุดตัวอ่ะสมมติซื้อสตอง SM1 ซื้อสินค้าใช้หมดไปเป็นชาติละ ปรากฏ 3 ปีถัดมาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยคุณไม่ได้คิดจะทำธุรกิจหรอกคุณแค่ซื้อสินค้าเฉยโอเคไหม3 ปีถัดมาเนี่ยปรากฏว่ามีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยรู้จักโรงงานผลิตดีๆไหม คุณแนะนำโรงงานของเราไป คุณแค่ไม่ต้องคุยกับเพื่อนเยอะแค่ส่งชื่อกับเบอร์โทรมา เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามีเซลล์เนี่ยโทรไปแนะนำลูกค้าโอเคไหมคะว่าตอนนี้มีตัว test ตัวนี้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 น่าสนใจนะ ลูกค้าสนใจอยากลองใช้ตัว test ตัวไหน ลูกค้าลองใช้ตัว test ปุ๊บเฮ้ยอยากจะสั่งผลิต สิ่งที่คุณจะได้รับทันทีทุกคน 10%จากค่าเนื้อ ทุกล็อตการผลิตที่เกิดขึ้น ในขณะที่คุณไม่ต้องลงทุนกับโรงงานผลิตแม้แต่บาทเดียว เห็นไหมคุณซื้อสินค้าไปใช้เฉยๆเนี่ย แต่คุณได้เขาเรียกว่าได้เป็น partner กับโรงงานรับผลิตของเราเป็นที่เรียบร้อย 10%ไม่ได้แค่ล็อตเดียว สมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีการสั่งผลิตไปเนี่ย500,000 บาทค่าเนื้อ 10%ของ 500,000 บาทคือเท่าไหร่ทุกคน ลูกค้าซื้อไปสมมติว่านะ สมมติสั่งผลิตไปเนี่ย500,000 บาท 500,000 บาท คุณได้ค่าเนื้อ 10%ก็คือ 50,000 บาท เข้ากระเป๋าทันทีคำถามคือ เฮ้ย ซื้อของ 3,500 ได้ของไปใช้เรียบร้อยแล้วด้วย ใช้หมดไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย แต่อยู่ดีมีคนมาสั่งผลิตปุ๊บ คุณได้ 50,000 บาทเข้ากระเป๋าคำถามคือคุ้มหรือคุ้ม โคตรคุ้มเลย ถูกปะโคตรคุ้มเลย แล้วไม่ได้แค่ล็อตเดียว เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าปรากฏว่า เฮ้ย พอลูกค้าผลิตปุ๊บ เฮ้ย ขายดี ขายปัง โอ้โห ผลิต ยอดผลิตถล่มทลายเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขามีการผลิตล็อต2ล็อต3ล็อต4ถูกไหมทุกคน ซึ่งไอ้ล็อต2ล็อต3ล็อต4เนี่ย คุณไม่ต้องดูแลอะไรลูกค้าเลย ลูกค้ามาสั่งผลิตซ้ำปุ๊บ ระบบของเราดูไว้เรียบร้อยว่า อ๋อ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณ A แนะนำมา คุณ A แนะนำมาให้เรา ดังนั้นล็อต2ปุ๊บเนี่ย ลูกค้าสั่งผลิตค่าเนื้อเท่าไหร่ปุ๊บ คุณรับด้วย สมมติว่า โอ้โห ยอดเติบโต ยอดลูกค้าเติบโตมากเลย จะส่งออกจีนแล้ว สั่งผลิตเฉพาะค่าเนื้อ 5 ล้านบาท คูณด้วย 10%คุณรับ net net ไม่ต้องลงทุนอะไรแม้แต่บาทเดียว รับ net net 500,000 บาททันที อ่ะ ล็อต3อีกสั่งผลิตเท่าไหร่ ล็อต4อีกเท่าไหร่ คิดง่ายๆ ถ้าวันนี้คุณมีคน คุณแนะนำคนที่มาผลิตสกินแคร์เนี่ย10 คน ผลิตคนหนึ่งเนี่ย5 ล้าน คุณได้500,000ต่อคน 10 คนก็คือคุณได้ 5 ล้านละ ถูกไหมคะ อันนี้เนี่ย แต่อันนี้ยังไม่ใช่แผนที่เพอบอกว่า เฮ้ย แนะนำ10 คนแล้วคุณจะได้รับ 1 ล้านสิ้นปีนี้นะ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ โอเคไหมแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่านี่คือสิทธิประโยชน์ โอเคไหมคะ นี่คือสิทธิประโยชน์ 10%อ่ะ และ 5-10%จากร้านทอง 10%จากค่าเนื้อทุกล็อตการผลิต มีอะไรทุกคน tsw Brand ได้ 10 ถึง 20%นะ จากยอดซื้อของลูกค้าของคุณ ยังไม่รวมกำไรขายปลีก อันนี้คิดเฉพาะกำไรในระบบอย่างเดียว โอเคไหมอันนี้คือสิทธิประโยชน์ของคนที่เขาเรียกว่าคนที่ซื้อเซ็ต 3,500 เมื่อกี้นี้โอเคไหมคะซื้อของไปกินไปใช้ไม่ชอบกินไม่ชอบใช้ซื้อทองไปนะซื้อทองไปห้อยซื้อทองไปใช้ซื้อทองไปเก็บโอเคไหมทอง 99.99 ทองเนี่ยซื้อเก็บไว้เนี่ยมีแต่ขึ้นทุกวันโอเคไหมคะดังนั้น วันนี้เนี่ยคุณซื้อของของคุณไปใช้อยู่แล้วเนี่ยแต่สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาเนี่ยคุณจะไม่ได้ได้แค่ของแต่คุณจะได้ธุรกิจด้วยถึงวันนี้นะพอพูดเอาแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องการทำธุรกิจคิดแค่ว่าวันนี้คุณซื้อของไปใช้เนี่ยนะซื้อของราคาส่วนลดไปใช้เนี่ยโคตรคุ้มค่าเลยถูกไหมแล้วคุณได้ธุรกิจตัวนี้ติดตัวไปชั่วชีวิตวันนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำแต่ปรากฏว่าเฮ้ยอีก3ปีข้างหน้ามีคนบอกว่าเฮ้ยแกฉันอยากออมทองแกมีร้านทองแนะนำไหมนี่ไงคุณแนะนำเลยแนะนำปุ๊บเพื่อนไม่ได้เสียอะไรเพิ่มนะราคากำเนิดอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็เท่ากับร้านทองร้านอื่นนะแถมมีเงินออมทองให้ลูกค้าฟรีอีก100 บาทด้วยเวลาเขาสมัครฟรีเข้ามา คำถามคือเพื่อนเราไม่เสียอะไรแล้วเราเนี่ยได้ส่วนแบ่งจากร้านทองเพิ่มในขณะที่เราไม่ต้องลงทุนเปิดร้านทองเองคำถามคือคุ้มคุ้มหรือคุ้มคุ้มถูกไหม ร้านทองโรงงานผลิตสกินแคร์ ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวกับ tsw Brand ได้ลงทุนซื้อของ 3,500 ปุ๊บได้ทั้ง3ธุรกิจด้วยคำถามคือคุ้มหรือคุ้มคุ้มถูกไหมทีนี้มาดูกัน เมื่อคุ้มปุ๊บเนี่ยแล้วคำถามคือเฮ้ยที่คุณเธอบอกเนี่ยเราจะสามารถสร้างเงินล้านเนี่ยภายในสิ้นปีนี้ได้ยังไงนะได้ยังไงคุณจะสามารถสร้างเงินล้านจาก3ธุรกิจนี้ก็ได้นะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเพอจะแนะนำเรื่องนี้ให้ว่าที่คุณจะต้องทำเนี่ยแค่1เนี่ยแนะนำเซตโปรโมชั่น สร้างเงินแสน2ไปทริปให้ได้และ3คุณได้เงินล้านทันทีทำยังไงเล่าให้ฟังทุกคน เมื่อกี้เนี่ยที่คุณมาเปิดเซตโปรโมชั่นให้ทุกคนดูจำได้ไหมเซตต่างๆเหล่านี้นี่นะคะเซตรับผลิตนี่นะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ในห้องส่งลิงก์รูปให้ในห้องปั้นให้ปังนะคะเซตทองแบบนี้นะ ทุกเซตเนี่ยอยู่ที่ 3,500 ถึงไม่เกิน 4,000 ช่วงนี้โอเคไหมคะแล้วคุณแนะนำเนี่ยให้คนมาซื้อเซตไหนก็ได้ใน3เซตนี้แล้วเขาได้สิทธิประโยชน์ในการได้ของไปปุ๊บไม่พอได้ธุรกิจไปอีก3ธุรกิจ ทีนี้เนี่ย เวลาที่คุณแนะนำ สมมุติเวลาที่คุณแนะนำใช่ไหมเดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังเดี๋ยวนะขอเปิดนี้ก่อน เวลาที่คุณแนะนำปุ๊บเนี่ย คุณจำได้ไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็คือตัว Smart Goal เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อเซตนี้ไปปุ๊บเนี่ยคุณจะได้เวลาคุณแนะนำให้คนเข้ามาซื้อเซตใดเซตหนึ่งในนี้ใช่ไหมคะ คุณจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะมีตัวมาเริ่มที่ Smart Goal ของเราก่อนตัว Smart Goal ของเราเนี่ยไอเซตทองเมื่อกี้ของเราเนี่ย เดี๋ยวนะเซตทองก็คือตัวนี้ เดี๋ยวนะคุณเพิร์ทจิ้มผิดเมื่อกี้ เซตทองก็คือตัวนี้ทุกคน นี่เห็นไหมสมมุติว่าคุณ แนะนำนะแนะนำปุ๊บปรากฏว่าคนมาซื้อเซตทองไอเซตทองตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทอง 96.5 มันเป็นทอง 99.99 บวกกับสร้อยทอง 75% ดังนั้นเนี่ยเซตนี้เนี่ยสินค้าเซตนี้เนี่ยจะอยู่เป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าหมวดหมู่น่าสนใจเห็นไหมคะเราจะได้ 5-10% จากยอดซื้อสินค้าน่าสนใจสำหรับตัวเซตทองเมื่อกี้นะเป็นเซตโปรโมชั่นเราให้อยู่ที่ 10% ทุกคน นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อเซตนี้เนี่ย1คน ลูกค้าซื้อไป 3,535 บาท 10% ของ 3,535 บาทเนี่ยก็คืออยู่ที่เพอร์คิดเป็นตัวเลขเป๊ะๆแล้วกันทุกคนนะ เป็นตัวเลขแบบตัดเป็นศูนย์ทิ้งเนาะ เราจะได้อยู่ที่เอาง่ายๆคือเขาซื้อเซตนี้ปุ๊บเราได้เท่าไหร่ทุกคน 10% จาก 3,500 อ่ะ 3,500 คูณด้วย 10% เท่ากับ 350 บาท โอเคไหมคะ 350 บาท ง่ายไหมทุกคน ง่ายไหมทีนี้อ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขามาซื้อสินค้าที่เป็นตัวของตัว test รับผลิตล่ะ เซตนี้ สมมุติเป็นเซตนี้ เป็นชุดรับผลิต สมมุติซื้อเป็นเซตเนี้ยเซตพวกนี้เนี่ยซื้อเซตไหนก็ได้เนี่ยเราได้ 10% ถูกไหมคะ 10%ตัว test เนี่ย เราจะให้อยู่ที่ 10%หมายความว่าเขาซื้อเซตใดเซตหนึ่งไปปุ๊บเนี่ยคุณได้อยู่ที่ 10%เนี่ยเซตหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ถูกไหมสมมุติว่าเขาซื้อไปที่ 3,500 คูณ 10%คุณได้เท่าไหร่ 350 บาท แล้วเซตสินค้า tsw Brand อ่ะนี่เซตสินค้า tsw Brand ก็คือเซตนี้ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวนะเซตนี้นะคะอ่ะสมมติเขาซื้อเซต 4,205 บาทนี้ไปอ่ะสมมติเขาซื้อเซต 4,200 บาทไป อ่ะคูณด้วย 10%คุณก็รับอยู่ที่เท่าไหร่ 420 บาท เห็นไหมเอาง่ายๆคือคุณแนะนำ1เซตเนี่ยแนะนำให้ลูกค้า1เซตเนี่ยคุณจะได้ 10%นั่นเอง ง่ายๆแบบนี้เลยโอเคไหมคะถ้าวันนี้คำถามคือแล้วถ้าวันนี้คุณแนะนำลูกค้า10คนที่ซื้อเซตนี้อ่ะ10คนที่ซื้อเซตนี้อ่ะสิ่งที่คุณจะได้คืออะไร สิ่งที่คุณจะได้คือสมมติว่าอ่ะเขาซื้อสมมติว่า10คน คุณมี10คน สมมติอันนี้เป็น10คนนะทุกคนนะ10คนซื้อเซตนี้เนี่ยก็คือ350บาทใช่ไหมคูณด้วย10เซตเท่ากับคุณจะได้รับเงินเรียบร้อยคือ 3,500 บาทอ้าวคำถามคืออ้าวไหนคุณเพอบอกว่าแนะนำ10คนแล้วมีโอกาสสร้างเงินล้านในสิ้นปีนี้ไงสร้างยังไง เล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังใจเย็นทุกคน 3,500 บาทลูกค้าซื้อไปอะลูกค้าซื้อเซตไปเนี่ย 3,500 บาทคุ้มด้วยถูกไหมเราได้ส่วนแบ่งจากธุรกิจด้วยถูกไหมเราได้เรียบร้อยแล้ว 3,500 บาทคำถามคือวันนี้เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยปรากฏเดือนนี้เนี่ยเราสร้างไป10คน10คนที่ซื้อเซตนี้ เดือนถัดมาคำถามคือสมมุติว่านี้ใน A ใน B ใน C ใน D ใน E ใน F ใน G อ่ะสมมติทุกคน เดือนถัดมาเนี่ยเอาเดือนถัดมาก่อนนะเดือนถัดมาเนี่ย10คนนี้เนี่ยปรากฏว่าใน A เนี่ยซื้อสินค้า tsw Brand ไปปรากฏใช้ปุ๊บเฮ้ยหุ่นดีขึ้น เฮ้ยใช้ปุ๊บหน้าฝ้ากระหายใช้ปุ๊บเฮ้ยริ้วรอยดีขึ้นคำถามคือใน A เดือนถัดมาซื้อซ้ำไหม ใน A เดือนถัดมาซื้อซ้ำถูกไหมคะใน A มีการซื้อซ้ำปุ๊บ เขาไม่คุณไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาละเขาไปกดสั่งซื้อสินค้าในระบบด้วยตัวเอง ในระบบด้วยตัวเองคุณรับไปเลยทันที 10 ถึง 20% ทันทีเป็น passive income passive income คืออะไร Passive income คือ รายได้ที่ถึงแม้วันนี้เราหยุดทำงานไปแล้ว แต่เรายังสามารถได้รับรายได้อยู่ได้ โอเคไหมคะ ใน A สมมุติว่าซื้อสินค้า tsw ไปเข้าไปซื้อสินค้าในระบบเอง เงินเข้ากระเป๋าคุณอัตโนมัติ คุณไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาแล้ว เขาเข้าระบบของเขาไปเรียบร้อยแล้ว ใน B ซื้อทองไป เฮ้ยเดือนต่อมาอยากออมทองนะ ออมทองออมทองออมทองปุ๊บเดือนต่อมาเฮ้ยจะเบิกทองออกปุ๊บอ่ะซื้อทองไป ซื้อทองไปจ่ายค่ากำเนิดไป 1,000 บาท 1,000 บาท เงินเด้งเข้ากระเป๋าคุณทันที 10%ของค่ากำเนิดคือ 100 บาท ใน C สั่งเดือนที่แล้วเนี่ยรอบแรกที่เปิดไปเนี่ยสั่งซื้อตัว test นะรับผลิตนะไปลองใช้ปรากฏว่าฮู้ ริ้วรอยดีขึ้นเฮ้ยฉันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองละอ่ะสั่งซื้อผลิตขั้นต่ำ100 ชิ้น สั่งไปตรงกับบริษัทสั่งในระบบนี่แหละนะเงินเด้งเข้ากระเป๋าคุณอัตโนมัติ 10%ทุกล็อตการผลิต ใน A ใน B ใน C ใน D ใน E ใน F ใน G เนี่ยทุกคนที่คุณแนะนำเข้ามาซื้อเซตแรกเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องดูแลอะไรเขาแล้ว ระบบมีสอนงานมีทุกอย่างให้เขาเรียบร้อยเขาสามารถเข้าไปใช้งานระบบทุกอย่างเองได้ทั้งหมดเลย และเขาสามารถสั่งซื้อสินค้าเองได้เขาสามารถออมทองเองได้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้เองได้ โอเคไหมคะหมายความว่าเดือนถัดไปเนี่ยถ้าเดือนนี้คุณมีลูกค้า10คนที่ซื้อเซตนี้ เดือนถัดมาเนี่ยคุณจะมีลูกค้า10คนในมือเรียบร้อย นั่นหมายความว่าในเดือนถัดมาถ้าคุณสร้างลูกค้าเพิ่มอีกที่ซื้อเซตเนี่ยเพิ่มอีก10คน คุณจะมีลูกค้ากลายเป็นทั้งหมดกี่คนทุกคน20คนอัตโนมัติ เดือนถัดมาคุณสร้างลูกค้าอีก10คน คุณจะมีลูกค้ากลายเป็น30คนโดยอัตโนมัติ เดือนถัดมาคุณสร้างลูกค้าอีก10คน คุณจะมีลูกค้ากลายเป็น40คนโดยอัตโนมัติ